ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ PKSN TV เช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมากับทริคบัคเช่นเคยนะทุกคนนะก็คือ ก่อนจะดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยเฮ้ยเหนื่อย เออ <coughs> ก็ทริคแรกนะทุกคนนะก็ให้พาเพื่อนมานะทุกคนนะ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็เอารถจี๊ปมาด้วยนะทุกคนนะ เอาลูกจี๊ปแบบ ตามผมเลยนะทุกคนนะ แล้วก็เราก็ ให้เพื่อนเราไปนั่งตรงตู้สีฟ้าทุกคน แล้วก็เราก็เอารถจี๊ปดันนะทุกคนนะ ย้ำนะทุกคนนะว่าต้องดันแบบช้าๆนะทุกคนนะ แบบถ้าเร็วเกินมันก็จะลอยแบบเมื่อกี้เลย เออเออลอยอีกแล้ว นิดเออ เอ้ยยังไม่ได้ทุกคนยังไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบทะลุแล้ว ยังไม่ได้ครับทุกคนเราก็ดันแบบช้าๆนะทุกคนนะอย่ารีบ ดันช้าๆดันช้าๆ อ้าว อ้าวมันเด้งมันเด้งออกข้างนอก อ้าวมันเด้งออกข้างนอกเฉยทุกคน เราให้เพื่อนเรามาก่อนนะทุกคนนะเพื่อนเราเด้งออกข้างนอก เอ้ย เร็วดิเพื่อน เออเพื่อนมาละ เมื่อกี้เพื่อนเราเด้งออกข้างนอกนะทุกคนนะ แล้วก็ให้เพื่อนเรายืนแบบนั่งนะทุกคนนะอย่ายืนเออนั่งแล้วก็เราก็ชนไปเรื่อยๆแบบ เออได้ยัง คงได้แล้วแหละเออ เออได้แล้วนะทุกคนนะเราก็จะได้เข้ามาอยู่ในตู้แบบนี้เว้ยโค โคตรเทพเลยทุกคนก็จะได้มาอยู่ในตู้แบบนี้เอ้าเพื่อนออกแล้วเหรอเออก็มาถึงตาผมหน่อยละกันทุกคนนะ เรามาดูว่ามุมมองคนที่เข้าไปอ่ะมันเป็นยังไง นี่ทุกคน อ่ะอ้าว ผมเดินมาผิดทุกคนผม <laughs> ผมเดินมาทะลุตรงนี้เฉยมันก็ออกไม่ได้แล้วสิ เฮ้ยแล้วรอบนี้ต้องออก ไปที่จุดซ้อมยิงแล้ว เฮ้ยเราต้องเข้าใหม่ทุกคนไม่ได้เราต้องให้คนดูเราดูว่ามุมมองมันเป็นยังไง แล้วก็วิ่งไป ที่เมื่อกี้เลยทุกคนแล้วก็วิ่งไปที่เมื่อกี้เลยทุกคนนะเออ เออ ทุกคนใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจของผมแล้วก็ TikTok ของผมนะทุกคนนะก็ลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนนะก็ไปติดตามกันได้นะทุกคนนะเออ ผมว่าจะ stream ในเพจนะทุกคนนะก็รอลุ้นดูว่าผมจะ stream ตอนไหนนะทุกคนนะเออ แล้วก็เข้าสู่ trick เลยเหมือนเดิม แล้วก็ยืนเอ้ยไม่ใช่ยืนดินั่งนั่งแบบเมื่อกี้เลยทุกคนเมื่อกี้มันเลยทุกคนเออ แล้วก็ให้เพื่อนเออได้แล้วนะทุกคนนะเราก็จะได้แบบนี้เลยทุกคนคือแบบ โคตรเท่เลยทุกคนทำได้อะเปล่าคือโคตรเท่นะทุกคนนะ <coughs> ก็โคตรเท่แหละทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ <sighs> เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจุมมั่ว ก็เทคนี้นะครับเราก็ออกมาตรงนี้ แล้วก็เราก็เอาปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะแล้วก็เราก็ออกมาตรงนี้นะทุกคนนะแล้วก็เราก็ไปที่ร้านค้าแล้วก็เราก็กดซื้อพร้อมสเก็ตอ้าวอ้าวอ้าวเออกดซื้อพร้อมสเก็ตเลยแล้วก็เราก็ลากสเก็ตออกออกมาตามผมเลยก็ได้นะทุกคนนะ เออเออเออเฮ้ยโทรศัพท์เฮ้ย แล้วก็เราก็กดออกไปที่ จุดซุ่มยิงเอ้ยไม่ใช่จุดซุ่มยิงดิจุดซ้อมยิงเออ แล้วก็ออกนะทุกคนนะ แล้วก็เราก็เดินตามผมเลยนะทุกคนนะ เดินตามผมมาตรงนี้เออ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิมันเข้าไปแล้วนะ เออ ออกมานะทุกคนนะออกมาจากตรงนี้ก่อน แล้วก็มาเดินตามผมนะทุกคนนะประมาณระวังนี้เลยทุกคนแล้วก็เราก็ซื้อได้แล้วนะทุกคนนะก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆละกันทุกคนคือผมสอนไปแล้วอ่ะทุกคนแล้วก็เราก็เข้าไปในนี้เลย พอเราเข้าแล้วนะทุกคนนะเราก็ เอ้ยคนขอยิงคนแป๊บนี่แบบทุกคนผมไม่อยากยิงคงเลยนะทุกคนนะคือแบบ ผมมาทำทริคนะทุกคนก็คือไม่อยากยิงคงเลยไม่อยากยิงคงเลยเออ เออทุกคนแต่ผมต้องยิงอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมตาย อ่ะอ่ะไอ้จะตายเออเออตาย <laughs> เฮ้ยผมไม่อยากยิงคนเลยทุกคนคือแบบ ตามผมเลยทุกคนนะไม่ต้องยิงคนก็ได้นะทุกคนนะเออเราไปเกรียนคนดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้มีไฟว่ะทุกคนมีคนแน่เลย นั้นแน่ตบหัวไปสองทีตายคาที่เลย แล้วก็ตามเออเออเออมันย่อเออดีดี <laughs> แล้วก็เอาไอ้ที่สร้างบ้านมาแล้วนะทุกคนนะเราก็ขึ้นมาระหว่างนี้นะทุกคนนะ แล้วก็เราก็ตั้งตามผมเลยนะทุกคนนะผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้แบบตั้งก็คือตั้งตามผมเลยละกันทุกคน ตั้ง แล้วก็ แบบตั้งหนึ่งเมื่อกี้มันไม่ได้นะทุกคนนะมันก็ต้องตั้งเยอะๆนะทุกคนนะ ตั้งให้มัน ให้มันเออ เออตั้งเอออ้าวอ้าวอ้าวผิดเฮ้ยใครโยนระเบิดมาวะน่ะ ใครโยนระเบิดมาวะน่าเดี๋ยวผมตายนะ ตายหรือเปล่าวะเออเออยังยัง <laughs> ยังรอดอยู่ทุกคน ทำต่อเอ้ย เออใครโยนระเบิดมาวะ ไอ้แรงแดงนี่อ่ะเออโยนระเบิดมาทำไม เฮ้ยมีตัว มีตัว ปัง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 โดนหัวเป็นหนึ่งแล้วก็เออเออเออตาย เฮ้ย คือตอนผมจะมาทำทริคมันก็เป็นแบบนี้เลยทุกคน แล้วผมจะทำทริคได้ไหมเนี่ย เออยิงไปก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยว <laughs> ค่อยว่ากันแล้วกันเออพอแตก ไอ้นี่มันยิงผมเมื่อกี้เออโคโน่ช่วยชีวิตครับทุกคนเออ เฮ้ย เออเกิดตรงนี้พอดีเลยแล้วก็เราก็ไปเออมีคนอีกแล้วโอ้โหไม่ไหวเลย เฮ้ยมันจะตายแล้วเนี่ยปัง ปังเออหัวแตก แล้วก็ตามผมมาเลยนะทุกคนนะไม่ต้องรีโลโลรีอะไรหรอกนะทุกคนนะก็ตามผมมาเลยก็คือ มันเวลามันน้อยอ่ะทุกคนถ้าเราไม่ทำตอนนี้มันก็จะตายนะทุกคนเข้าใจแล้วเป้า แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยทุกคน ตั้ง ระหว่างนี้หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวมันหลุด ลองทางเออมันหลุดเออ แล้วก็ตั้งระหว่างนี้เลยทุกคน ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ที่ผมเงียบคือผมตั้งสมาธิอยู่นะทุกคนนะเออ แล้วก็เราก็เดินไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็เราก็ หาจังหวะที่ตั้งได้นะทุกคนนะมุมมองที่ตั้งได้อะแหละทุกคนเออได้ละ แล้วก็หาไอ้ที่มันอยู่ ผมจะพูดอะไรอ่ะทุกคนคือผมอธิบายไม่เป็นแต่ทุกคนคือทุกคนก็ดูคลิปเอาละกันเออ ยังไม่ได้ มันต้องแบบต้อง แบบทับซ้อนๆให้มันแบบเข้าเลยอ่ะทุกคนคือเข้าใจผมไหมเออคงเข้าใจแหละ ต้องซ้อนให้มันลึกกว่านี้อ่ะทุกคน เออเอออันนี้ก็เป็นทริคทริคอันนี้อันอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้นะทุกคนนะแต่มัน มันก็เป็นทริคกันแหละเออ ก็อันนี้ก็เป็นทริคนะทุกคนนะอือแต่จริงๆผมไม่ได้หวังว่ามันจะลงใต้นี้เลยทุกคน คือผมหวังว่ามันจะเข้าไปใน ไอ้สีไอ้แท่งสีฟ้ามันเรียกอะไรวะ ตู้ตู้ตู้อะไรวะ แบบแป๊บคิดแป๊บนึง ตู้สีฟ้านั่นแหละเออไม่ต้องเรียกว่า <laughs> แต่มันเข้าไปในกล่องอ่ะทุกคนคือก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันทุกคนเอ้ยเฮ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 ้ยโยโย่ อย่าทำอย่าอย่าบ่อย่าทำ เออแบบนี้แหละ เราขึ้นเฮโรอีกด้วยกันเราก็ต้องพัฒนาลึกขึ้นด้วยกันนั่นแหละเออ แล้วก็ขึ้นมาเมื่อกี้เลยเมื่อกี้มันลงในไอ้นั่นน่ะทุกคนมันลงในกล่องอ่ะทุกคนมันไม่ได้ขึ้นตู้คอนเทนเนอร์อ่ะทุกคนเราก็ต้องขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ไม่ใช่ดิเข้าตู้คอนเทนเนอร์เออ อืม มันไม่เข้า เฮ้ย ตั้งเออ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 เอา อือหือขึ้นบนนี้ทำไมอ่ะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะทุกคนนะแต่ก็ดีอืม แล้วก็ตั้งตรงนี้หนึ่ง step แล้วก็เดินแล้วก็หามุมมองตั้ง หามุมมองตั้งเสร็จแล้วเราก็ตั้ง ตั้งเสร็จ ยังไม่เป็นทุกคนแต่เกือบเกือบแล้ว เกือบ เข้าไป เกือบ เข้าตั้งนิดนึง ยังยังยัง ตั้งอีกนิดนึง ยังไม่เข้ายังไม่เข้าทุกคนยังไม่เข้า อีกนิดนึงอีกนิดนึง เฮ้ยทำไมผมดูสับสนจังเลยทุกคนคือ <laughs> ตั้งอีกนิดนึงดิเออจังหวะนี้แหละ เออตั้งอ้าวตั้งผิดอีกละเออเออ อีกนิดนึง เดินเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้ ดัน ดัน เฮ้ยทำไมมันยังไม่ดันวะ เออ เฮ้ย อือหือ ผมเริ่มหงุดหงิดแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันได้ไหม เฮ้ยได้แล้วนะทุกคนนะเราก็จะได้ประมาณนี้เลยทุกคนที่พยายามมาก็ไม่เปล่าประโยชน์นะทุกคนนะคือมันเป็นจริงเว้ย แต่มันจะ no damage นะดิทุกคนเออ ยิงคนไม่ตายนะทุกคนนะถ้าเอาระเบิดมามันก็จะดีเลย แต่ผมลืมมันดิเนี่ยเดี๋ยวผมทดลองกับคนนี้เนี่ยทุกคนมันไม่ตายนะทุกคนนะเพราะมัน no damage นะทุกคนคือเข้าใจนะ มัน no damage เว้ยมันยิงไม่ตายมันคือโป หยอกหยอก ผมนี่แหละคือโปมันเข้าในนี้ได้ไงวะทุกคนคือแบบโคตรเท่เดี๋ยวผมหยอกเล่นกับมันนะก้อน เออเออเอ้ยเอ้ยอย่ายิงอย่ายิงหัวนะเนี่ยผมยิงหัวไม่ตายอ่ะทุกคนคือมันบั๊กอ่ะทุกคนเออ ถ้าผมเอาระเบิดได้นะอืม ตายแล้วนะมึงอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่เพื่อนผมนะทุกคนนะคือผมมันเจอได้ไงไม่รู้ เออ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 เฮ้ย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 อย่าออกอย่าออกกว่าจะเข้าได้นะ เฮ้ยถ้าออกไปกูร้องเลยนะ กว่าจะเข้าได้นะเฮ้ย เออ เออ เอ้ยมัน no damage นะทุกคนถ้าผมพาไอ้ระเบิดมามันคงจะตายนานแล้วอ้าวเสียชีวิตเฉย เออ <laughs> เสียชีวิตเฉยทุกคน ผมขอคารวะนายแล้วกัน เออก็เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ ผมขอออกก่อนละกัน ขอออกไปเข้าในกล่องแป๊บนึง ขอออกไปเข้าในกล่องนะทุกคนนะ แต่มันยากนะทุกคนนะ เออ มันมาทางนี้ได้ ก็เทคนิคก็เอาไว้แกล้งคนก็ได้นะ ถ้ามีระเบิดก็เอาไว้แกล้งคนได้เลยทุกคน ใครชอบทริคแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะทุกคนนะ คลิปยังไม่จบนะ คลิปยังไม่จบ เออ ก็อย่าลืม <laughs> กดออกคลิปก่อน เออ ดูให้จบนะทุกคน แล้วก็ดันออกไปที่กล่อง เออ สวย เราก็มาที่กล่องแล้วนะทุกคนนะ เอาแต่มันโผล่ในนี้อ่ะทุกคน เออ ถ้ามีคนเนี่ยตายแน่เลย <laughs> ผมต้องออกมาเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ผมกลืนน้ำลายไม่ทันนะทุกคนก็คือก็จะพูดแบบไม่ชัดนิดหน่อยนะทุกคนนะ คือแบบผมพูดเร็วไม่ได้อะทุกคนลิ้นมันพันนะทุกคนเข้าใจแล้วเปล่า เออ เนี่ยผมติดในนี้อะทุกคนไม่ออกไม่ได้แล้ว ออกได้ไหม จงออกได้ซะ เดี๋ยวมีคนมา ไอเฮโรอีกมานั่นน่ะกูตาย <laughs> เฮ้ย เออเฮโรอีกมาละ นายช่วยช่วยผมหน่อย นาย นายยิงหัวดิ เออ ออกได้แล้ว นายมาก็ออกได้เลย เฮ้ย มันเป็นอะไรวะ ใครชอบทริคนี้ก็กดไลค์ กดติดตามให้ผมนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็ใครที่อยากดูคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่ง โอเค เป็นทั้งหมดนะ เออ เฮ้ย เงาเงาก็หาทริคละกัน อืม ผมไม่รู้ว่ามันจะทำทริคได้ไหมทุกคนพาเข้ามาที่สร้างบ้านมาหกสิบกว่าแล้วอ่ะทุกคนก็จะออกมันก็เปลืองอ่ะทุกคนก็จะหาทริค เออ ก็จะหาทริคบั๊กอ่ะทุกคน ว่ามันจะทำได้ไหม ผมจะลองดูนี้ ตอนไม่อัปเดตนะทุกคนมันก็ทำได้อยู่นะตรงนี้นะ แต่ตอนมาอัปเดตนี่แหละทุกคนคือแบบทำไม่ได้แล้วเว้ยทุกคนเทพเจ้าบั๊กมันทำไม่ได้ ก็ลืมไปเถอะตรงนี้นะทุกคนนะ เราก็ต้องทำตรง ลองทำตรงนี้ดีกว่า อืมมันจะได้ไหมเออเฮ้ยได้ทุกคน เฮ้ยอันนี้ไม่เฟกนะไม่เฟกนะ อันนี้หักกันแบบ real time เลยทุกคน เฮ้ยนาย อย่ายิงเราดิเรา <laughs> อย่ายิงเราดิเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันนะ เราขึ้นให้เราอีกด้วยกันในจำไหม เฮ้ย นายอย่าหยิบหัวเราดิ ขอนั่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันยิงหัวทุกคน อันนี้ยิงตายมะเฮ้ยยิงตายด้วยทุกคนก็เอาไปใช้กันได้นะทุกคนนะ สงสารเพื่อนนะคารวะนายนะ เออ ทริคนี้มันก็จะดีเลยทุกคนเอาไว้แกล้งเพื่อนนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจมันเกี่ยวอะไรวะ ก็กดไลค์ โอเค ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเลย อย่ารีรอเลยเอ้ย อ้าวระเบิดมา ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลื่อนเป็นทั้งหมดโอเคไปเลยเออ